สวัสดีครับ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ วันนี้เรามีรถกระบะ มาให้ชม1คันนะครับ เป็น Toyota mighty X ปี97 ครับ เครื่อง 2L นะครับ 2,500 ดีเซลนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ หน้าหลังเดิมไม่มีชนครับ ป้ายทะเบียนเดิมเลย หมวดผอพึ่ง 0935 เพชรบุรีนะครับ รถเดิมๆเลย ล้อกระทะคู่ตัวเลย ฝาครอบอยู่ครบนะครับ ยางปี 21 4 เส้นนะครับ ใช้ยาวๆครับ เดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับ มีกันชนหน้ามาให้นะครับ น่าจะติดมาตั้งแต่ป้ายแดง เป็นรุ่นโป่งหน้าโป่งหลังนะครับ บางๆครับ มุมส้ม บางทั้งคันนะครับ รถสวยครับ 90% ฉายล่างสวยนะครับ ไม่มีเบียดมาครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ แท้เลย โตโยต้า ท้ายเดิมท้ายสวยครับ ไม่มีชนนะครับ ไฟท้ายแท้เลย ไฟแท้ทั้งคันนะครับ บางสังกะสี กระบะสวยมากครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีชนครับลอนสวย ไม่มีผุเลย ไมตี้ X นะครับ รถเดิมๆน่าใช้ครับ บางๆทั้งคัน เหลี่ยมกระบะนี่ครับ กาวเดิมยังอยู่ครบนะครับ หลังคาสีสวยนะครับ ชายล่างฝั่งขวาสวยครับ ไม่มีเบียดมานะครับ ยางปี 21 4 เส้นนะครับ ดอกหนาๆครับ ใช้ยาวๆนะครับ คัดสีสวยไม่มีผุนะครับ แห้งๆเลย ท่อเดิม คัสซีสวยกิฟนะครับ ไฟแท้ทั้งคันนะครับแท้เดิมทั้งคันเลยนะ โตโยต้านะครับเนี่ย โตโยต้า นี่นะครับ ไฟแท้ทั้งคันนะครับไม่มีเปื้อนไม่มีชนมานะครับ ใต้หม้อน้ำนะครับคานสวยนะครับไม่มีผุนะครับ ปกติไมตี้เนี่ยคานใต้หม้อน้ำจะผุกันเยอะนะครับ คันนี้สวยครับ รถเดิมมือเดียวครับ คัสซีสวยกิ๊บ รถทรงเดิมสวยมีเสน่ห์ครับน่าใช้นะ เป็นรุ่นโป่งหน้าโป่งหลังด้วยนะครับ เสาวิทยุยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้วิทยุเทปติดรถยังเปิดปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ โอ้ภายในสวยมากครับ แผงประตูสวยกิ๊บ ไม่มีบวมเลยไม้อัดนวมแน่นๆนะครับ มือหมุนนะครับ โอ้ รถค่อนข้างเดิมนะครับหายากแล้วครับไมตี้ปี97เหลี่ยมเดิมๆประตูเดิม ไม่มีถอดไม่มีชนนะครับ รถเดิมดูง่ายๆครับ นี่ครับ ติ๊กเกอร์เตือนลมยาง นี่ครับ รถเดิมดูง่ายนะครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาดึง คิ้วยางประตูดูนะครับ พวงมาลัยเดิมเลย คอนโซลสวย ไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้ไม้เดิมแท้ด้วยนะครับ170,000นะครับ ไม้แท้เดิมเข็มเรือนไม้ทุกอย่างขึ้นครบทุกจุดนะครับ ภายในสวยนะครับเดิมๆนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ คอนโซลใต้เท้าแขนกลางนะครับ2ชั้นนะครับ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นช่ำปกตินะครับ วิทยุเทปติดรถนะครับ ที่วางแก้ว ใช้งานได้ปกตินะครับ ประกอบคอพวงมาลัยแน่นๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับ ภายในสวยนะครับผมสะอาดนะครับ เราคัดรถนะครับไม่มีสกปรกนะครับ เดิมๆครับ ดึงถังน้ำมันดึงฝากระโปรง นี่เปิดอากาศ ตรงหม้อกรองนะครับ เวลาลุยน้ำท่วม นี่ปรับคันเร่ง เครื่องเย็นนะครับ นี่ปรับ ที่ไฟ รี่ที่จอเรือนไม้นะครับ เป็นไฟรี่นะครับ แคปหลังสวยนะครับ แคปหลังสะอาด กว้างนั่งสบายนะครับ ใส่ผมแดงหล่อๆครับ จะมาชมฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเดิมๆครับ นัดเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ นะครับเสา A นะครับ รถเดิมดูง่ายครับ พวกกรอบพลาสติกพวกนี้โหสวยกิ๊บเลยครับ ไม่มีลอกเลย เบาะสวยไม่มีขาดเลย แผงประตูสวยกิ๊บครับ นวมแน่นๆนะครับ ไม่บวมไม่พอง มือหมุนนะครับ ประตูเดิมๆ นี่ครับ ในพื้นใต้ผมนี้สะอาดนะครับ เราคัดรถนะครับ คัดรถสวยรถสะอาดมา นำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ หลังคาเพดานนะครับ สวยนะครับ บังแดดใช้ได้ครบนะครับ บังแดดใช้ได้ครบ กระจกมองหลัง แท้เดิม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ กระจกมองข้างก็แท้เดิมนะครับ แอมปัส โตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็ก เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ซอกเดิม สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ หม้อลมเดิมเลยแม่ปั๊มคลัตช์พวกนี้เดิมทุกอย่างเดิมหมด กล่องฟิว แก้มเดิมคานเดิม มีพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ หมายเลขคานหน้านี่คมๆนะครับคานเดิมๆ เครื่องแห้งครับ ไม่มีหยดเยิ้มนะครับ ฝาวาล์ว คันนี้เราเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่แล้วนะครับ หม้อน้ำเดิมเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับคันนี้หม้อน้ำเดิมนะครับไม่เคย ล้างนะครับเนี่ย ไม่เคยทอดล้างไม่เคยทอดทำสีนะครับหม้อน้ำเดิมเลยโตโยต้าแท้ กันความร้อนอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลย คันนี้สตาร์ทติดง่ายมากครับไม่ต้องเผาหัวเลยนะ บิดปุ๊บสตาร์ทได้เลยนะเครื่องเย็นๆเนี่ยชึ่งเลย เครื่องดีมากครับ ไมล์170,000เดือนไมล์ขึ้นทุกจุดนะครับ น้ำยาหม้อน้ำสีเขียวนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เปลี่ยนพร้อมกับเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เครื่องแน่น ดังเพราะๆครับ ไม่ไอไม่พ่น ไม่ดัน ไมตี้แต่ภาพเดิมนี่หายากนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับเดี๋ยวเปิดระบบไฟ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ1 2 3 4นะครับ ไฟฉุกเฉิน ไฟหน้าไฟรี่เดี๋ยวเปิดให้ดูรอบคันนะครับ น่าใช้ครับ Mighty X ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ เสียงเครื่องเพราะๆครับ ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ Toyota Mighty X ปี 97 นะครับ หรือปี 2540 นะครับ เป็นรุ่นโป่งหน้าโป่งหลังนะครับ เครื่อง 2L นะครับ 2,500 ดีเซล คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันอีกทีนะครับ รถ สวยน่าใช้ครับ หลอนสวยมาก ราคานะครับเราตั้งไว้ที่ 89,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ โทรมาวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ เบอร์โทร 0802357879 นะครับ 89,000 บาทนะครับ เราส่งทุกจังหวัดนะครับ มาดูได้นะครับร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ เบอร์โทร 0802357879 นะครับ รถน่าใช้มากครับ ไมตี้ X โป่งหน้าโป่งหลังไฟตาเต็มนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขทะเบียนเดิม ไม่เคยแจ้งเปลี่ยนย้ายไปไหนนะครับ เจ้าของเดียวนะครับ 89,000 บาทนะครับ ส่งทุกจังหวัดครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ